สวัสดีครับ
ในห้องนั้นมันคือคักอะไรกันนะพี่
ฮะ
ในห้องเขาคือคักอะไรกันนะ
เปิดคอนเสิร์ต
เปิดคอนเสิร์ต อันนี้คือทุกเช้าของ Talon
อ่า
มาวันนี้กังวลไหม
นิดนึงนิดนึง เพราะว่าเขาเป็นทีมแบบหน้าใหม่แล้วก็แบบไม่มี ลูกบ้าเขาเยอะทำให้เราแบบ ต้องระวังเป็นพิเศษหน่อย ในห้องน้ำ ไม่มี เฮ้ยจะเข้าห้องน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือเล่น อาร์ วี ด้วยจอย
ใช่
เที่ยคุณแม่ง
จอย Logitech นี่ไง
ขายของ
ของก็ดี แต่ไม่รู้จะไปเล่นกับเกมอะไร
วันนี้แบบ
ครับ
กังวลขนาดไหนครับ
กังวลกังวลเรื่องอะไรครับ
เรื่องทีมที่เราจะต้องเจอพี่แบบ
เขายังไม่แข่งเหรอ
ยังยัง ที่ว่าทีมเราคนนี้มีความพร้อมขนาดไหนพี่
ก็ถ้ามีร้อยก็ได้สิบ
เท่าไหร่นะ เดี๋ยว
มีร้อยเต็มร้อยอะพี่
อ๋อ วันนี้คุณลงไหมนะครับอีเลสหรือว่าดี
ไม่บอกไม่บอกเฮ้ยอย่าถามเยอะอย่าถามเยอะ
พวกคุณความลับกันเยอะทุกคนเลย อันนี้คุณแอบดูอะไรเนี่ย
กูมี Purify นะ
ดูไงไม่ใช่คนใหม่
ไม่ต้องพูดไอ้เหี้ยไม่ต้องมาหลอก
อารอนฟิลิปปินส์
กูไม่ไปกูไม่ไปกูไม่ไป
กูมี ulti อ่ะแวนพอกับเป็นพอทอดให้ก็เอาเหมือนเดิมไส้กรอก
น้ำจิ้มไม่มีแล้วดิ
แต่ไม่มีน้ำจิ้มแม่ไม่โน่
กินน้ำจิ้มอะไรนี้ก็ได้ซอสมะเขือ <laughs> ไม่ใช่น้ำจิ้มแล้ว
เอาถือซิถ่ายรูปก่อน
ครับนี่แฟนคลับส่งมา เพิ่งกินข้าวไปด้วยเมื่อกี้ <laughs> จะให้กินเพิ่มอีกแล้ว เก็บไว้กินต่อไงมันอร่อยอยู่แล้ว ถ้าอ่านจากอันนี้ก็
เฮ้ยคุณอยากที่โกงดิคุณอยากดู spoil ดิ
ทำดู spoil เหรอ
เดี๋ยวว่า
มี
ข้าวเหนียวหมู
ไม่ได้ spoil หรอกแต่มีคอหมูย่างอะ
นี่ไง
โอ้แต่ผมอยากจะบอกว่าผมอิ่มแล้ว
หมูทวดหมูทวด
ผมเพิ่งกินข้าวอะเล่นในแฟนคลับ
เฮ้ยแฟนคลับหรือแฟนคุณ
คงต้องปล่อย ปล่อยให้เขาไปดีกว่า แล้วมันจะผ่านไปด้วยดี
โดนขัดเปล่า
ช่วง player สอน staff
เอ้าบิน
มันไม่ขึ้นนะ
เวลาพี่ skill ไปข้างหน้าใช่ปะพี่ต้อง dash ไปให้โดน skill ไว้มันถึงจะบินขึ้น
เนี่ยมันไม่ขึ้นอ่ะ ทำไมมันหลุดวะ
เวลาจะบินอ่ะมันปุ่มปุ่มเดินมันสำคัญไง
คือห้ามห้ามหลุดจาก range range skill เลยเหรอ
ใช่ใช่ ยกเว้นจะบินผ่านคนหรือผ่าน creep ผ่าน creep ได้ บินผ่านคนหรือผ่าน creep มันจะได้มันจะบินได้
โดนขัดโดนขัด
ก็ว่าทำไมห้องเงียบๆโอไม่อยู่
ทำไม ใช่ไปไหนไม่รู้
เดี๋ยวก็มา
หมายถึงมาแข่ง
เดี๋ยวปั่นเปล่า
ใครจะกินกินนะ
เฮ้ยลงเต้มัน เอฟ ซี เยอะจังวะเนอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่มาหอมข้าวของเหรอ ช็อกโกแลตเฮ้ยเฮ้ย
ใครเป็นไรวะ
ทอมแอนเจอรี่วิ่งไล่จับกันแล้วเฮ้ยไอ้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  ไอ้ เฮ้ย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 
อะไรของมันมัน
เขาต้องการอะไรวะเนี่ยประธานที่ดูดีอยู่ช่วงบนไหน
แปดห้าเก้าเจ็ด แปดห้าเก้าเจ็ดเข้าห้อง
เตรียมตัวยังเนี่ยคุณเตรียมตัวยังเนี่ย
เตรียมตัว
คุณคุณยังไม่เตรียมตัวอะไรเลยนะชุดแข่งเลยไม่ได้ใส่เลยเนี่ย นี่ฮะสัปดาห์นี้โค้ชกลับมาแล้วแต่ว่าโค้ชยังดับตัวไหมยังไม่ดับ
ไม่ดาแบบโค้ชขี้เกียจ
โค้ชขี้เกียจ อู้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อาทิตย์หน้าโค้ชค่อยจัดการไม่ได้เพราะผมซ้อมแล้วกันมา โค้ชจะมาดับไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมเราซ้อมกันมา ไม่อยากให้โค้ชแทรกแซง ให้โค้ชรอไปก่อน
ใช่
อันนี้คืออะไรอันนี้กินได้ปะ
ได้ทาโกยากิอันนี้
อันนี้คืออะไร
ทาโกยากิ
ถ้าหมายถึงรสรสรส
ไม่รู้อ่ะ อันนี้แฟนคลับแฟนคลับเต้ส่งมาให้ใช่ป่ะ
จริงเหรอ
อ่าแฟนคลับเต้ส่งมาให้นะฮะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ทำให้ผมอ้วนครับ ก็กินกับมือไม่รู้เหรอ
ไหนเขียวอยู่ไม่รู้
ไม่ไปแต่งตัว ห้าโมงแล้วเนี่ย
แต่งตัวมันแค่ห้าทีไม่ถึงห้าทีสามสิบวิก็เสร็จแล้วให้แต่งไม่ยากหรอก
วันนี้มีผู้เยี่ยมเยือนมาด้วยมีบุ๊ก
ใช่แล้ว
บุ๊กมา
อันนี้คือ ไม่คือมีแผนว่าเดี๋ยวเปลี่ยนตัวหรือว่าเปล่าเลยเดี๋ยวอันนี้คือยาว
ต้องถามโค้ชเลยว่าผมก็ไม่รู้
อ๋อ
โค้ชเป็นคน
เพราะงี้ถ้าสมมติโค้ชแบบเผอิญเปลี่ยนใจแบบเฮ้ยเต้ลงเลยตอนนี้
ก็ เปลี่ยนเสื้อไง
อ๋อโอเค
ไม่ยาก
เปลี่ยนเสื้อใส่กางเกงตัวเดิมนะได้ไม่เป็นไร
ได้กางเกงอะไรก็ได้
นึกว่าเต้แบบหลับแล้วไม่แค่ลงแขนแล้วหลับก็ได้ต้องพักโค้ชตื่นเฮ้ยเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้หลับโอ้โหก็แค่นั่งดูด้านบนเฉย
จะแข่งแล้วเจอแล้ววะวาเลนเซีย
ตึงนะตึงเหมือนเดิมอะ
ตึงอีกแล้วเหรอ
ใช่
ไม่ตึง เรามีโค้ชแล้วนั่นน่ะโค้ชบิดบิดอยู่ข้างหลัง Hello Linko Welcome back
โค้ชบอกไหวเสมอ
แต่สัปดาห์นี้โค้ชยังไม่
แต่โค้ชไม่นะโค้ชมายืนตอกต่อย
ยื
ยืนแอคก่อน
ยืนแอคด้วยเหรอ
ใช่หน้าที่ดับมันหน้าที่พี่โนตอนนี้
อ๋อตอนนี้โนดับนะครับอันนี้มันมันมันดูเหนียวเหนียวมันเหนียวป่าวะ
เป็นเมือกพี่เดี๋ยวต้องเอาไปล้างก่อน
มันมันไม่บูดใช่ไหม
ไม่บูด
ถ้าสปอนเซอร์ชูรสเจ้าไหนเข้าสามารถเข้าทารอนได้ก็
เราก็จะตายทั้งหมด
เราก็ยินดีนะครับเพราะว่าทุกอย่างที่เราทำนั้น ล้วนอุดมไปด้วยชูรสเกลือน้ำมันและอะไรอีก
เนย
เนยอ่า
เนยชีสเนี่ย
อืมอะไรพวกนี้มาได้หมดเลยฮะ ชมพูสดงดงาม
แต่กล้องขยับไปไหน
ฮะ
ขยับไปไหน
ไม่ผมไม่กลัวผมไม่กลัวอยู่แล้วกรอบแน่นอน เพราะใส่บอแลกไปเพิ่มด้วย ดูการลงมีดนะฮะ เอาสักหนึ่งฮาป่ะแบบเฉือนโดนนิ้วอะไรเงี้ยหนึ่งฮา
ไม่ใช่ตลกเจ็บตัว
ตลกสังขารใส่กล่องหนังกรอบนะฮะ
ตาเกโย
อันนี้ก็ไวดีเหมือนกัน
ตาเกโย แต่เล่นอ้อยกลางเหรอพี่โน
คุณเชื่อผมไหม
เชื่อว่าอะไร
ไงฝั่งซ้ายมีโอกาสชนะนี่ไง
อ๋อ
เราดูจบไม่ได้
ต้องรอดูต้องรอดูว่าจบได้ป่ะ
มาหา
เชื่อผมดิจบไม่ได้
บ้าบ้า
เฮ้ยดูดูดู
แก้มอย่าแดงว่าจะชี้อะไรเราชี้อะไร
จบไม่ได้ก็เหี้ยแล้ว
จะเอาไปนอนด้วย
ตีป้อ
ดูใหญ่เลยดูใหญ่เลยให้ดูอะไรมันจบอยู่แล้ว
เอ้ยดูดิจบแล้วมันจบอยู่แล้ว
ชี้อะไรชี้บนเอ
ชี้ทำไม
อ
ฮะมันจบอยู่แล้วชี้ทำไม
อะไรผมบอกกล้องตั้งนานแล้วว่ามันผมฝั่งซ้ายชนะได้
อ่า
ไม่เดี๋ยวเขาจะหาว่าพี่พี่เอิร์ธเอาไอ้ช็อตที่ไอ้นอนบอกว่าชนะมาตัดต่อทีหลัง
กลับมาที่ไส้กรอกอีกรอบนะฮะโอ้โหตอนนี้ไส้กรอกก็เรียกได้ว่าเบ่งบานเต็มที่ นี่แหละอันนี้กันกันน้องๆ
จริงๆไม่น่าช่วย
เขาเรียกว่ากันน้องๆกินน้ำมันมากเกินไปนะแล้วก็จะเอาเอาทิชชู่มาลองนะไม่ไม่ได้เอามาซับน้ำมันนะเอาประดับไปเฉยให้รู้สึกว่าปลอดภัย
ไอ้ปัดโปไอ้ปัดโปคงเดือกอ่ะเอสอาร์ไว้ดึงดังดูงานสินะคงได้เอสอาร์ไว้เอสอาร์ไว้อ่ะดีโปเอ็นนะเข้ามาแล้วนะจังหวะนี้นะโดนดอกไปนะครับจังหวะนี้ซาซากิโยมาแล้วโอเย่เบบี้ดราก้อนแชนไปนะ
โอ้ยชอบ
โอ้แล้วจังหวะนี้ เค ที เอ็น โทนี่กำลังดึงมา
ใครเขาฟาด
ดึงมาแล้วนะแล้วก็จังหวะนี้พอเลนติโนลำดุกดุยดิงดุง
เฮ้ยไปไหนวะนะ
ไปไหนวะ
มันคนเวียดนามหรือเปล่า
เปลี่ยน
อามาตินะตีโหดกว่า
อร่อยแหละอร่อย
อร่อยฮะ
ก็เปรี้ยวเออไม่กินตัวพี่อ่ะ ไม่แล้วก็ เออ
ไหนให้อมลองกิน
อะไร
ยัง
ยัง
ใส่เสื้อใส่ฮู้ด
เขาเรียกว่าแต่งกายกึ่งทางการ
ตัวจริงครับ
ในน้ำจิ้มอ่ะ
ไส้กรอกพันแหนมอร่อยด้วย
ไม่แต่ถ้าจิ้มซีฟู้ดก็จะไม่รู้แล้วว่าไส้กรอกมันเปรี้ยวหรือเปล่าไง
เพราะมันเปรี้ยวอยู่แล้ว
ใช่ก็จะนัวก็จะนัว
ทำไมทำไมไส้กรอกเปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวบ้าบอที่สุด
ก็เพิ่งมาซื้อมาหวานนะ
อะไร
ไม่กินหรอก เบื่อ
เบื่อไส้กรอก
เบื่อพี่โอม
มีคนใหม่มันก็อย่างนี้
ฮะอะไรนะ ไม่ต้องป้อนไม่ต้องไม่ต้อง
งอนอะไรงอนอะไร
ไม่กินละ
เขาไม่ได้งอนพี่เขามีคนใหม่ อ๋ออ๋อเหรอ
แล้ว เอ็น ซี ครับดักมาหนึ่งกลุ่มใส่น้องแบงค์โอ้โหแล้วสไลด์ดักต่อยเสื้อด้วยครับผมแต่ว่ามีไอเจนสเปนเดอร์เรามาซื้อเวลาครับผมแต่มันเดลงไปดีไม่โดนครับแล้วหันหน้าก็ไปสวนใส่ครับโทนี่ฟิกมาแล้วโอ้วีเก็บคิวไปครับ เอ็น ดี ซี ก็อยู่ด้วยครับมาฟอนมาต้องจ่ายครับแล้วเต๋าต้องรีบออกไปแล้วปาดขึ้นมาต่อครับมันไม่ข้ามคือครับติดพอดีฮะ ปล่อยให้หมูพีเซตเวฟบนไว้นะครับแล้วตรงกลางเข้ามาต่อครับแล้วยกต่อเลยครับผมมาหนึ่งดอกใส่คนโดนไปจูแล้ววูบเลยครับเสียก่อเกินทันทีโอ้โหเข้าไปแล้ววิญญาณหลุดครับด้านหน้ามาต่อครับโทนี่ครับโอ้เสียสละชีวิตตัวเองเหมือนกันดานาใส่มาต่อครับ sorry เอส วาย ครับ
ใจหายใจคว่ำไปเลยครับแล้วตรงนี้ครับ
โอ้ยหายไปเลยโอ้มันเกิดขึ้นไปเลยครับโอ้โหแล้วส่งนี่ฮะแมลงเข้าปากไปต่อครับแต่อย่าเดี๋ยวว่าตอนนี้คืออ่าแล้วเจอตัวครับนั่นแหละโทนี่วิ่งไล่กันเลยครับแล้วไปเจอน้องแบงค์ด้วยครับตอนชัตเตอร์มาก่อนครับดับเบิลเฉียดหน้าโทนี่ไปครับโอ้โหแล้วโดน damage ไปแล้วฟิกตามจะปิดไอตัวนี้ให้มันจบจบไปนะครับโอ้โหแล้วมีเคียวจ่ายมาหมดครับแอดเจสเปนเดอร์เข้ามาในจังหวะนี้ครับซื้อเวลาสดๆเลยครับผมแล้วโดดทำ damage รุมใส่หมูพีครับแต่แน่นอนว่าน้องแบงค์ต้องตุยก่อนแล้วมาต่อเท damage ลงไปหมูพีลงไปโดนแต่มีก่อเกิดเข้ามาด้านซ้ายคิวคิวไปครับ skill damage เฉียดเดียวเสร็จไปแล้วฟิกยิงสดบอกไม่มีใครหยุดฉันได้มาเช็คดีบ็อกเซนใส่เข้าไปในจังหวะนี้ครับตีแตกครับผมวิ่งเลยฮะ
โอ้โหสับตีแตกแล้วตรงกลางซีไป
ครับ
เอาไงเราจะเล่นไงเซตกันก่อน
เฮ้ยมันมีล้างไหมเนี่ยพี่
เยน่า damage ล้วนนะเว้ยมึงต้องโฟกัสมันหน่อย
พายันยีซ้ายได้
แต่พุ่งยีซ้าย
ระวังเย็นยีซ้าย
เรายึดไปแล้วเดี๋ยวทำเยอะเดี๋ยวโป๊โอ้ชิคุณยิงไวด้วย
เอ็นนี่มีล็อกคิวนะเว้ยอีกที่มีโอ
ว่า relax ก่อน relax กันก่อน relax
มากตาแรก
ครับ
สองเกม
เอาอีกสองเกมกัน
สู้
โอ้ปล่อยคลิปล่างไปดันอยู่ตรงนี้จะ fight อยากจะ fight อยากจะ fight มากๆแล้วคอมาสองตัวจากนั้นแล้วปาดยังปาดอยู่ตัวของน้องแบงค์จับไม่โดนจากทางฝั่งเอสวายแล้วไปคัดตรงนี้มาจากคิปเบเกอร์ของเอทีซีเอสวายแล้ว damage อยู่ด้านหน้ากดอัลทัชเบอร์มาแล้วรอดหลังไปแต่ว่าเต่าตายลงไปเองครับงัดมาตรงนี้ไม่ให้ครับน้องแบงค์เข้ามาแล้วฟิกหนีมาแต่ว่าทางฝั่งของที่จะตายอยู่ไอ้บอลโป้จะตามมาเก็บได้ตรงจังหวะแรกสองต่อสองไปจับมาได้บูพีตรงนี้ หาเล็งดีๆจะโดนเชฟเวอร์แต่ว่ามีมาแล้วนี่คิวไปขึ้นหน้าครับเก็บสกอร์ก่อนแล้วกดแข็งด้วยแต่หุบมาได้แค่ตัวนั้นเองแล้วก็จะล่วงเอาแล้วตามมาเก็บที่ใต้ป้อมคิวคิวจังหวะขวนเข้าหน้าไปหนึ่งทีแล้วฟอกถอด
แม่ก็ยัดจัดเต็มเหมือนกัน
อ๋อมีคนอยู่ฮัลโหลก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูตัวเปิดออกดูว่าเป็นน้องแบงค์แล้วสับโดดมาอันติตรงนี้ขอดูดเลือดไปหนึ่งทีแต่โดนตีอยู่มันเหมือนจะไม่เท่าไหร่ครับคิวคิวได้เก็บโทนี่ไปก่อนเลยแล้วจับมาได้เอทีซีกดวิกมาตรงนี้แล้วจะไฟยังปั้วดวงกันอยู่ดีฟอเองตายลงไปเกิดขึ้นมาใหม่แล้วทางฝั่งดีฟอพยายามจะยิงจะยิงอยู่ครับแต่ว่าด้านหน้าทางฝั่งมาเลเซียยังจะการสับมาแบบนี้จากฝั่งหมูพียังได้ตีอยู่ครับทางฝั่งดีฟอจากไฟเลยครับมีอยู่สามสี่ตัวจนจะดูดเลือดแต่ว่าตายไปก่อนแล้วชีวิตแรกชีวิตที่สองเกิดขึ้นมาใหม่ดีฟอกลับมาใหม่ยิงฟรียิงจับแล้วก็ไล่ทางฝั่งของมาเลเซียออกไปอยู่ยิงตรงนี้อยู่ยังได้ไหมสบายคนเดียวติดเคี้ยวแต่ว่าฝันดีครับน้องครับไม่มีการติดเคี้ยวอีกต่อไป เฮ้ยน้องแบงค์ไปเล่นด้านข้างมาแต่เลือดเจ็บเองเอาเจ็บกว่าคือฉันเองเกิดขึ้นมาใหม่เอ็นทีเซียตามไปเล่นต่อครับดีฟ็อก
คิวคิวคิว
ใส่คิวคิวตรงนี้ต้องฟิกหนีก่อนก็ไม่โดนสตาร์แน่ๆแต่คนที่ตายไปเป็นของเต่าครับ
เฮ้ย
เกิดขึ้นมาใหม่ท่ามกลางวงวัยรุ่นทารอน
มาครับตรงกลางมาครับ
กลางก่อนรอจะเล่นมาแล้วโดดมาด้านหน้าคลิปเบเกอร์ไปก่อนเต่า damage ดูโดนอยู่ครับหมูพีตรงนี้แล้วโดดหนีมาก่อนแล้วโดนงัดมาแล้วของเต่าครับแต่ป้อม
ไปดูแล้ว
เรียบร้อยครับต้อง
ไล่กูห้าให้กูไล่กูห้าให้
เฮ้ยกูยิงไม่ถึงว่ะเฮ้ย
ไม่เป็นไร
เฮ้ยล็อกแล้วนะมีล็อกแล้ว
ต้องรับต้องรับ
เวลเกิดเวลเกิดตายเลยตายเลยโอเว่นโอเว่นตายกัน
แทงให้พี่
กูตีป้อมแล้วกูตีป้อมแล้ว
เออ
โอ้ย
ตึงเกิน ตึงก่อนเลย กูรูดมาได้เนี่ยแต่กูพลาสติกไม่ได้เว้ยเพราะมันไปอยู่หลังตัวกู
เอาแก้ว
อะไรวะ
อีกตาหนึ่งใช่ไหมเนี่ย
ตึง
ตาหนึ่ง
ใครมันเรียกผมวะ
หาเจอคิวคิวโทนี่ตรงนี้
โอ้โหแล้วโทนี่เจ็บแล้วดูเลือดดิดูเลือดโอ้โหล็อกชิวนะล็อกชิวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้โหซูแมนมาต่อตัวนี้เดี๋ยวคิวตายไปก่อนครับด้านหลังมีบัวพีมายิงใส่ เอส วาย เอส วาย ยังสไลด์ออกไม่ได้ครับแล้วดูความแรงครับยังมีเกาะอยู่แล้วคุณนายบิดลำเต็มแต่มันปิดไม่ลงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เราตัวแตกไปครับกลายเป็นเต่าที่กระจายออกมาแต่มีไปจูเอายังมาแล้วเอาเจอตัวครับโอ้ฮัลโหลวิ่งเลยครับโอ้บอกเลยโอ้แต่เกาะเยอะมากเดินไปก่อนแต่ตรงกลางไม่สนใจเวฟการเข้ามาตีป้อมอย่างเดียวโอ้โหพี่เดียวตีมาแล้ว
ไล่ลงกูไล่ลงกู
มันเด้อก่อนมันมันค้ำมันค้ำ
โอเคโอเคมันตามบอลไม่ได้หรอก
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่
ไล่
ไล่ไล่สอง
กูยกกูยกเกิดเกิดเกิด
มาดิมาดิ ไม่บอล
ไม่เกี่ยวไอ้สัตว์
ไอ้จงเกิดจงเกิดเอาคนเอาคน
กีฬากู
กีฬาใครขอคนนี้ กูหลบไอ้เหี้ยโดนกูจุ๊บไปโดนกูจุ๊บไป
เอ้ามึงไม่ทำมัน
โดนกูจุ๊บไป สวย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  ไอ้นั่น
นี่แม่จะโหดนะได้ยาก
กลับมาแล้วนะคะสำหรับช่วงสัมภาษณ์นะคะตอนนี้ค่ะก็อยู่กับนัตตี้นะคะแล้วก็นอนจาก KFC Talon นั่นเอง สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยที่เราสามารถเอาชนะ สามศูนย์ มาได้ทั้งที่แบบทุกเกมนี่คือตึงมากๆเลยนะคะ แฟนๆนี่มีการกุมยาดมกันแบบแน่นเลย
รู้สึกดีใจครับที่วันนี้สามารถเก็บแต้มมาได้ครับ เพราะว่าจบเลกแรกของเราเราก็ขึ้นระดับหนึ่งครับตอนนี้
แล้วโดยส่วนตัวเนี่ยเราชอบเกมไหนมากที่สุดคะ
ชอบเกมเกมสุดท้ายครับ
อืมทำไมทำไมทำไมถึงชอบเกมนั้น
อยากลองของไงปล่อยยา
เออ จริงๆเราจะไม่ค่อยเห็นแบบทีมไหนปล่อยกันแต่ว่าแบบอยากลองอย่างเงี้ยหรอได้มีการแบบปรึกษากันในทีมก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าทีมเรามีการแบบซ้อมลองปล่อยในซ้อม ก็เลยแบบในแข่งเราก็ต้องลองใช้บ้าง
ทีนี้กลับมาสู่การแข่งขันที่เราจะต้องเจอในวันพรุ่งนี้ดีกว่านอน พรุ่งนี้นะคะเราต้องเจอกับปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตอีกครั้ง เรียกได้ว่าทารอนกับบุรีรัมย์เนี่ยเป็นของคู่กันจริงๆ เจอกันทีไรจะต้องตึงจะต้องสนุกตลอดเลย เรามีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนคะ
จริงๆก็มั่นใจในระดับหนึ่งครับ เพราะว่าเราก็ซ้อมกันค่อนข้างหนักครับ เจอบุรีรัมย์ก็เหมือนเจอแบบ เพื่อนรัก คู่รักคู่แค้น
คู่รักคู่แค้น
เจอกันน่าจะสนุกครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วค่ะนอนฝากอะไรถึงแฟนๆของ KFC Talon หน่อยค่ะ
ก็ฝากแฟนๆนะครับ ก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เรานะครับ แล้วก็ฝากเชียร์เราในครึ่งหลังด้วยครับ พวกเราจะทำให้เต็มที่ครับ
ไม่เป็นไอ้เหี้ยกูงัดติดคือโคตรฮาเลยเออ
ผมก็เล่นเบลอยู่ อีช่วยมีหน้า
ไอ้ป๊อยเนี่ยไปถีบมีหน้าออกไอ้เหี้ย
พี่ว่าตายนะ
มันตัวอะไรที่มันอยู่
อ๋อไอ้ย่าเหรอ
ทำไมวันนี้ถึงปล่อยมา
ทำแผนมาลองดู ลองขอลองขอลองเล่นกับไฟหน่อย
ไอ้เหี้ย
แล้วก็
แป้วเลยตัดต้นเกมแม่งเราตายกันไอ้เหี้ยปกติต้องต้องได้เยอะ
ขอลองใช่ขอลองเล่นกับไฟหน่อยก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับ
เล่นกับไฟ
เล่นกับไฟสนุกดี
ถือว่ายังต้องแก้ไหมพี่กับตัวนี้
มันตัวมันตัวมันเล่นได้หลาย comp เกินนะอย่าง comp เมื่อกี้ก็เป็น comp พิเศษ comp หนึ่งที่เขาคิดขึ้นน่าจะเป็นคิดขึ้นมากันเองอะเราก็ยังไม่เคยเจอแต่น้องๆเหมือนเจอใน rank แล้ว แต่ว่าก็ยังไม่เคยเจอแบบในซ้อมในแข่ง
เหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยจริง
ไอ้เหี้ยแบบ
กีฬาอะไรค่ายับ
วิ่งมาเป็นนารูโตะ
วันนี้
ตึงนะตึง
ยอดเกิน
เหนื่อย
เหนื่อยไหมครับวันนี้
ไม่สนุกเลยครับไม่ได้เล่นเลย
<laughs>
เกมหนึ่งกับเกมสามยังไม่ได้เล่นเลย ฝากไว้ก่อน S S R Y ใช่ปะ S R Y ฝากไว้ก่อน เอาเอากูเกมแรกไปเยอะ
อะไรครับอะไรครับสั่งสองครับ
หิวแล้วเหรอเต้ หิวแล้วเหรอ
โอ้ดูเวลาด้วยนี่กี่โมง
ตอนแรกโค้ชเดินมาบอก ขออะไรก็ได้ที่ได้เรื่องงานไวพี่ลีเลยบอกเออพวกมันจะปล่อยย่ากัน เขาบอกโอเค
เป็นไงเกมสุดท้าย
ตึงครับลองของเจอของดีเข้าไปวิ่งกันเห็นป่าราบเลย
เอาฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อย
ก็ฝากติดตามชม ตอนต่อไปด้วยนะครับว่าไอตัวเวนี่มันจะหลุดมาอีกไหม
ใครปล่อยครับ
เราอยากลองปล่อยกันก็เลยเหนื่อยกันขนาดนี้
ท้าทายโค้ช
ท้าทายโค้ช
ท้าทายโค้ชโค้ชบอกอืมโค้ชบอกปล่อยไม่ดีนะบอกอยากลองกัน <laughs> ก็จัดไปครับ ตึงอย่างที่เห็นนี่แหละ
ยังไงก็ฝากติดตามมาด้วย
ครับฝากติดตามด้วยครับ Talon Esports บ๊ายบาย